สวัสดีครับ ผมตั้มกาญจนะ วิจิตรนะครับ ผู้ก่อตั้งหจก.ทิพย์วิจิตร ว้าวอินชัวร์ ทเวนตี้ อินชัวร์ ศรีกรุง เอ็กโป แล้วก็โปรแกรมโปรชัวร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลงโฆษณา Facebook ง่ายนิดเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณจะต้องมีเพจนะครับ ซึ่งเพจนี้นะครับก็สามารถสร้างได้บน Facebook นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะมี Facebook อยู่แล้วนะครับ Facebook ที่เราใช้เล่นกันทุกวันนะครับ เขาจะเรียกโปรไฟล์นะครับ เอาไว้คุยกับเพื่อนนะครับ เอาไว้อัปเดตสถานะ ไปกินข้าวไปเที่ยวอ่านะครับ แต่ทีนี้เราสามารถสร้างเพจได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถสร้างเพจได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ผมจะข้ามไปนะครับ อันนี้ผมสร้างเพจไว้แล้วนะครับ ชื่อประกันภัยรถยนต์ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็มีคนติดตามในเพจนี้นะครับ อ่า มาดูกัน สี่พัน หกพันสี่ร้อยสิบเก้า คนนะครับ การลงโฆษณานะครับ ไม่ใช่ว่าเราสามารถลงโฆษณาทุกทุกโพสต์ได้นะครับ การลงโฆษณาก็มีหลายวัตถุประสงค์นะครับ ลงโฆษณาเกี่ยวกับการขาย ลงโฆษณาเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะครับ หรือลงโฆษณาให้คนมาคลิกบนเว็บไซต์ของเรานะครับ มันก็มีหลายวัตถุประสงค์ครับสำหรับเว็บที่สำหรับเพจที่ยังไม่ดังนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณห้ามคุณอย่าเพิ่งขายของนะครับ การสร้างเพจมานะครับ คุณจะต้องอทำให้คนรู้จักในหมู่มากเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการโพสต์แต่ละโพสต์นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าเราโพสต์อะไรบ้าง ช่วงแรกในการโพสต์นะครับ แนะนำให้โพสต์ข่าวสารสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยค่อยขายนะครับ หรือนะครับโพสต์ช่วงแรกนะครับ โพสต์ข่าวสารไปอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้การที่เราจะลงโฆษณานะครับ ไม่ใช่ว่าเราโพสต์โฆษณาแล้วเราจะซื้อโฆษณาเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นมันเป็นเทคนิคการซื้อโฆษณาที่ผิดครับ ในการที่เราจะตัดสินใจว่าเราลงจะลงโฆษณาโพสต์ไหนนะครับ เราต้องมาดูนะครับว่าโพสต์โพสต์นั้นนะครับ มันได้รับการตอบรับหรือว่ามีคนอ่าน หรือว่ามีคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ มียอดไลค์มียอดแชร์กี่โพสต์นะครับ ผมก็มาดูนะครับ อ่า นะครับ โพสต์นี้นะครับ โพสต์ไปเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มีคนเห็นนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบห้า ครั้งนะครับ อ่า มีคนมาคอมเมนต์สองอันนะครับ อ่า มาดูโพสต์นี้นะครับ โพสต์นี้โพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับ มีคนเห็นไป สี่พัน สามร้อยหกสิบห้า คน มีคนถูกใจไป ห้าสิบ ถูกใจ แล้วก็เห็นไหมครับ มีคนแชร์ไป สามสิบแปด ครั้งนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าโพสต์นี้นะครับ มันมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะเลือกโพสต์นี้นะครับ ในการลงโฆษณา ผมก็ไปที่ Facebook นะครับ อ่า โลโก้ Facebook แล้วก็ไปที่จัดการโฆษณานะครับ ก่อนที่จะลงโฆษณาได้นะครับ คุณจะต้องมาตั้งค่า การเรียกเก็บเงินนะครับ ก่อนนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ผมจะข้ามไปนะครับ เพราะว่าสามารถ search ใน YouTube นะครับ แล้วก็มีหลายคนมากที่ที่สอนการตั้งค่า Facebook นะครับ ในการที่จะเรียกเก็บเงิน ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ ให้มาที่การรับรู้นะครับ อ่า การมีส่วนร่วมในการรับรู้ อ่า แล้วก็มาที่มีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ อ่า ก่อนที่จะเข้าไปตรงนั้นเราตั้งชื่อไว้หน่อย การมีส่วนร่วมในโพสต์ อ่า ศรีราชา แล้วต่อไปนะครับ ผมจะจำกัดโฆษณานี้ให้เห็นเฉพาะคนศรีราชานะครับ ผมก็นะครับนะครับ ผมก็เลือกเฉพาะคนที่อยู่ในศรีราชาเท่านั้นถึงจะเห็นนะครับ เพราะว่าโพสต์โพสต์นี้นะครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตัดถนนเชื่อมมอเตอร์เวย์เข้ามาในใจกลางเมืองศรีราชานะครับ ผมก็เลยจะทำให้คนศรีราชามีมีส่วนร่วมในโพสต์นี้นะครับ ผมก็จำกัดนิดนึงว่าอายุเท่าไหร่นะครับ อายุสักประมาณสามสิบแล้วกันนะครับ คนที่เห็นโฆษณานี้นะครับ ต้องมีอายุนี้เท่านั้น เราจะได้ประหยัดงบประมาณนะครับ ถึงห้าสิบนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ผมตั้งง่ายๆนะครับ คนที่ถูกใจเพจ เอาเพื่อนดีกว่านะครับ เพื่อนของคนที่ถูกใจเพจ วัตถุประสงค์ของการลงโฆษณาชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนของคนที่ถูกใจเพจได้เห็นโฆษณา เพราะว่าคนที่ถูกใจเพจเพจนี้นะครับ ประกันภัยรถยนต์ชลบุรีมีประมาณ หกพัน คน หกพัน คนนี้ สี่พัน คนเห็นโฆษณาผมแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูการจัดวาง เราจะจัดวางตรงไหน Instagram เราไม่เอานะครับ เราจะเอาเฉพาะ Facebook นะครับ แล้วก็จำกัดเฉพาะในฟีดเท่านั้น บทความทันใจวิดีโอแบบ stream เราไม่เอานะครับ จำกัดงบประมาณเท่าไหร่ยังไง ผมตั้งไว้ที่ สามสิบ บาทแล้วกันนะครับ หรือ ห้าสิบ บาทก็ได้ครับ ห้าสิบ บาท กำหนดเวลาสิ้นสุดตั้งแต่วันนี้จนถึง จนถึงวันที่สามสิบนะครับ อ่าก็จะใช้งบประมาณไปสองร้อยบาทนะครับ นะครับเสร็จแล้ว Facebook จะบอกนะครับว่าประมาณการคนที่จะเห็นโฆษณาชุดนี้นะครับ คือประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนนะครับ งบที่เราลงไปห้าสิบบาทต่อวันนะครับจะมีคนเห็นประมาณนะครับประมาณ วันละสี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับอันนี้คือยอดประมาณการเสร็จแล้วนะครับเราก็ดำเนินการต่อไปนะครับ อ่าเราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะเอาเพจไหนนะครับที่เรามีอยู่ มันก็สามารถเลือกได้นะครับผมก็ไปเลือกโพสต์นะครับอ่าเห็นไหมครับถ้าคุณเป็นคนศรีราชานะครับช่วยแชร์ให้ กองทางหลวงพิเศษ ได้รับรู้นะครับก็เลือกไปเลยนะครับ อ่านะครับข้อความตรงนี้นะครับมันก็จะไปโชว์บนฟีดของคนที่อยู่ในศรีราชานะครับเป็นการรณรงค์ให้กรมทางหลวงนะครับสร้างทางออกมอเตอร์เวย์ ก่อนถึงแยกสวนเสือศรีราชานะครับ อ่านะครับโพสต์นี้ไม่ได้เป็นโพสต์ขายของนะครับแต่เป็นการสร้างแบรนด์นะครับให้คนรับรู้ว่า ประกันภัยรถยนต์ชลบุรีนะครับได้ ในฐานะที่เป็นคนศรีราชาเป็นคนชลบุรีนะครับก็อยากจะทำกิจกรรมดีๆส่งเสริมให้ ทำทำประโยชน์ให้กับคนศรีราชานั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมีคนมาซื้อเองนะครับเราไม่ต้องขายของมากนะครับเสร็จแล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับก็ ไม่เกินสิบนาทีนะครับโฆษณาของเราก็จะ on air ก็จะมีคนมา อ่ามีคนมาคอมเมนต์มาไลค์มาแชร์เพิ่มขึ้นนะครับจาก ปกติแล้วก็จะมีคน แชร์โพสต์นี้โดยที่เรายังไม่เสียเงินก็คือสามสิบห้าแชร์นะครับห้าสิบไลค์มีคนเห็น สี่พัน คนนะครับ ถ้าผมลงโฆษณาประมาณสองร้อยบาทก็อาจจะมีคนเห็นหลักหมื่นก็ได้นะครับก็เป็นเทคนิคการทำการตลาดอีกช่องทางหนึ่งก็รอดูวิดีโอต่อไปนะครับว่าจะนำเสนอ เทคนิคการทำการตลาดแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ